แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปรางหวานวงบัวงามค่ะ
แล้วตอนนี้น้องคิดว่าเอ่อมีคณะไหนที่สนใจอยากจะศึกษาต่อไหมคะ
รปสค่ะ
ปวส
ค่ะ
ทำไมน้องถึงอยากเรียนสาขาเนี้ยอะคะ
มันเกี่ยวกับปกครองท้องถิ่นนะคะ น่าจะน่าจะดีกว่า
อ๋อโตขึ้นแบบอยากปกครองอย่างนี้ใช่ปะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ชื่ออัญชลีสอนสายค่ะ
อ่าตอนนี้น้องมีสาขาในดวงใจยังคะว่าจะเข้าสาขาไหนเอ่ย
สาขาบัญชีค่ะ
บัญชี
ค่ะ
เฮ้ยเหมือนพี่เลยแล้วแบบน้องเพราะอะไรถึงอยากเข้าสาขาเนี้ยคะ
ก็ตอนปวชก็เรียนบัญชีอยู่อะค่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ชื่อกมลพันธ์บริหารพงศ์ค่ะ ชื่อปุ๊ก
ชื่อปุ๊กน้องปุ๊กโตขึ้นน้องปุ๊กอยากเข้าสาขาไหนคะ
ค่ะ ตอนนี้หนูต่อปวสบัญชี
บัญชีแล้วมหาลัยอยากจะเข้าคณะเดิมหรือเปล่า
ค่ะ ก็น่าจะ
น่าจะคณะเดิมมีความใฝ่ฝันไหมคะว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ค่ะ ไม่ยังไม่รู้ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ค่ะ
ยังไม่รู้ โอเคขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ชื่ออัจฉริยาแร่ทองค่ะ
ค่ะน้องชื่อเล่นชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อสแตมค่ะ
ชื่อสแตมน้องสแตมมีสาขาในดวงใจหรือยังคะว่าอยากเข้าสาขาไหน
บัญชีค่ะตอนนี้
บัญชีหนูเรียนบัญชีตั้งแต่ปวชยันปวสป่ะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจะต่อปวสตอนนี้
ปวสแล้วถ้าจบปวสแล้วอยากจะต่อ คณะไหนเอ่ย
ก็น่าจะคณะเดิมอะค่ะอยาก
บัญชีมีความใฝ่ฝันไหมคะว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ใช่ ก็ ยังไม่รู้ค่ะตอนนี้
ยังไม่รู้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดวงพรเหลืองเถลิงพงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องหมูค่ะ
น้องหมูนะคะน้องหมูตอนนี้อยู่ปวชปวสคะ
ค่ะ ปวชสามค่ะ
ปวชสามจบแล้วนี่จะต่อปวสเลยหรือว่าเข้ามหาลัยคะ
เข้ามหาลัยค่ะ
เข้ามหาลัยแล้วมีคณะในดวงใจไหมคะ
อยากเรียนคณะการจัดการสาขาบัญชีค่ะ
การจัดการบัญชีนะคะ
ค่ะ
มีเหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงเข้าสาขานี้
ไม่รู้ว่าแบบหนูชอบบัญชีตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ย มีความชอบอยากเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเราแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนาริสาแซ่สืบชื่อเล่นชื่อนิวค่ะ
น้องนิวนะคะ
ค่ะ
น้องนิวตอนนี้เรียนปวชหรือปวสอยู่คะ
ปวชสามค่ะ
ถ้าจบแล้วนี่จะต่อปวสหรือว่าเข้ามหาลัยเลยคะ
ปวสค่ะ
ต่อปวสนะคะ มีคณะไหมคะว่าอยากเข้าคณะไหน
ก็ในเมื่อหนูเรียนบัญชีมาหนูก็ต้องเรียนคณะการจัดการนะคะ
การจัดการของในเรื่องบัญชีนะคะ
ค่ะ
มีเหตุผลไหมคะทำไมถึงเข้าเรียนสาขานี้
เพราะว่าเรียนบัญชีมันเหมือนแบบเนี่ยหางานทำง่ายอะค่ะ
อ๋อมีงานรองรับเพราะทุกบริษัทก็ต้องมีพนักงานบัญชีสักคนสองคนใช่ไหม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ครับชื่อบอลนะครับ
น้องบอลนะคะ
ครับ
น้องบอลอยู่ปวชหรือปวสคะ
อยู่ปวชสามครับ
ปวชสามจบปวชสามจะต่อปวสหรือว่าเข้ามหาลัยเลยคะ
อ๋อต่อปวสครับ
ปวสที่เดิมปะคะ
ครับผม
เรามีคณะไหนปะคะที่น้องอยากเข้าเป็นพิเศษ
อืมไม่ครับก็คงจะอยู่คคณะแผนกการตลาดนี่แหละครับ
การตลาดนะคะมีความใฝ่ฝันไหมคะว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ครับ อ๋อก็เป็นทหารเนี่ยแหละ
เป็นทหารนะคะแล้วถ้าปลดจากทหารหรือว่า
ครับ
อะไรเงี้ยจะมาเป็นพนักงานบริษัทอะไรหรือเปล่าหรือยังไง
อ๋อคงไม่ครับ
คงไม่อ๋อคือมีอาชีพที่แบบในความฝันว่าอยากเป็นทหารตลอด
ครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ทั้งครอบครัวก็เป็นทหารกันทั้งทุกคน
เป็นทหารนะคะ ในอนาคตนะคะเราอาจจะเห็นผู้พันบอลของเราได้
<laughs> ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ผมชื่อน้องเซฟครับ
ชื่อน้องเซฟนะคะ
ครับ
น้องเซฟจะเข้าคณะไหนเอ่ยถ้า
เรียนตอนนี้อยู่ปสามปูอยู่ปวชสามเรียนจะเรียนต่อที่นี่นะ
เรียนต่อที่นี่นะคะเรามีคณะไหนปะคะพิเศษที่อยากเข้า
ครับ คณะการตลาดครับ
การตลาดนะคะมีความใฝ่ฝันไหมคะว่าโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร
ครับ ก็โตขึ้นอยากเป็นตำรวจเหมือนกันครับ
เป็นตำรวจ
อยาก อยากไปสอบเหมือนกัน
อยากไปสอบตำรวจ
ครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
ครับชื่อพิษณุครับชื่อเล่นชื่อปอนครับผม
น้องปอย
ใช่ปอนครับ
ปอนน้องปอน
ปังปอนครับ
น้องปอนตอนนี้อยู่ปวชปวสคะ
ครับ ปวชชั้นปีที่สามแล้วครับ
ปวชสามจบแล้วจะต่อปวสหรือเข้ามหาลัยคะ
ครับผม ก็ต่อเข้ามหาลัยครับผม
เข้ามหาลัยมีคณะในดวงใจไหมคะว่าอยากเข้าคณะไหน
ครับ ก็คงจะเป็นการตลาดแหละครับเพราะว่าจะเรียนสายตรงครับผม
การตลาด อ๋อเรียนการขายมาแล้วก็มาต่อการตลาด
ใช่ครับใช่แล้วครับ
โตขึ้นนี่อยากทำงานอะไรคะ
ก็อยากเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวครับ
เจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะคะ
ใช่ครับใช่
ก็ขอให้เฮงๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อนฤมลปรีชาชื่อเล่นชื่อปุ้ยค่ะ
น้องปุ้ยนะคะน้องปุ้ยตอนนี้อยู่ปวชปวสค่ะ
ค่ะ ปวชสามค่ะ
ปวชสามถ้าจบแล้วอยากจะต่อคณะไหนเอ่ย
ก็ตอนนี้เรียนการเลขานุการอยู่อยากจบไปก็อาจจะเรียนสายอาชีพที่มันเกี่ยวกับการเลขานุการนะคะ
เลขานะคะมีคณะในดวงใจไหมคะ
ค่ะ อาจจะเป็นการจัดการหรือเปล่า
การจัดการนะคะ
ค่ะ